สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับ PODCAST ที่ 47 นะคะ เราจะบอกว่า PODCAST นักเขียนที่ 47 วันนี้ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึง เพราะว่าเป็น playlist ใหม่ของตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ นั่นก็คือนักเขียนคุยเรื่องหนังสือนะคะ ซึ่งเล่มแรกที่เราจะหยิบมารีวิวกันในวันนี้ก็คือเป็นหนังสือนิยายของฝั่งเกาหลีนะคะ ซึ่งชื่อว่าถ้าวันหนึ่งนั้นฉันตาย คือจะบอกว่าแค่ชื่อเรื่องก็เป็นอะไรที่แบบ ที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเศร้ามากแล้ว แต่เนื้อหาข้างในค่อนข้างจะดีมากนะคะ ซึ่งหนังสือนิยายเล่มนี้เป็นของแพรวสำนักพิมพ์นะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณอีกยองเฮ แล้วก็แปลโดยคุณวิทยาจันพันธ์นะคะ ซึ่งจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอะไรที่ควรค่าแก่การหยิบมาอ่านมาก แม้ว่าชื่อเรื่องอาจจะดูเศร้าๆไปนิดนึง แต่ด้วยตัวเนื้อหาของเรื่องค่ะ คือการเล่าเรื่องของเขาอะจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครตัวหนึ่ง ซึ่งชื่อว่ายูมีนะคะ ซึ่งยูมีเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดำเนินเรื่องทั้งหมด เพราะเธอคือคนที่จะอ่านไดอารี่เล่มที่เพื่อนของเธอที่ได้จากไปเนี่ยค่ะ ซึ่งชื่อว่าเจจุนเนี่ย เพื่อนของเธอได้ตายไปแล้ว2เดือนนะ แล้วก็แม่ของเจจุนเนี่ยได้บังเอิญเจอไดอารี่ของลูกชาย แต่พอเปิดไปหน้าแรกกลับพบว่าลูกชายเขียนไว้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันตาย ความหมาย ขอโทษ <laughs> ถ้าวันหนึ่งฉันตาย ความตายของฉันจะมีความหมายอย่างไรกัน ซึ่งพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันกระทบใจมากๆอ่ะ ซึ่งเราก็เคยคิดนะว่า เราก็เชื่อว่ามีหลายคนเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งฉันตายเนี่ย ความตายของฉันจะมีความหมายอย่างไรกัน ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นหนังสือที่น่าอ่านอะ ก็คือหยิบมาอ่านจากชื่อเรื่องและเรื่องย่อเลย ไม่ได้มีอะไรที่ <laughs> ซับซ้อนมากไปกว่านั้น ซึ่งโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายประเภทนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเนื้อหาของนิยายเนี่ยค่อนข้างจะเศร้านิดนึง ซึ่งการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเป็นไปตามบริบทของตัวละครของยูมีนะคะ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวเดินเรื่องตลอดทั้งเรื่อง เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ได้อ่านหนังสือไดอารี่เล่มนี้จนจบหลังจากที่แม่เจจุนเอามาให้ แล้ว สิ่งที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ก็จะย้อนถึงความทรงจำในอดีตที่เขาได้มีร่วมกับเพื่อนคนนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความตายของเพื่อนรักละกัน ความตายของเพื่อนรัก ซึ่งจะบอกว่าความตายมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเข้าใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะยิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะ คนที่เขาอยู่กับเรามาก่อนหน้าเนี่ย เขาจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเนาะ มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะจากเราไปก่อน จากเราไปเร็วมากๆ จนเราเองก็คิดไม่ถึง ซึ่งเนื้อหาเล่มนี้ในความที่ค่อนข้างจะหนัก แล้วก็อัดแน่นไปด้วยอารมณ์เนาะ แต่ในอารมณ์ที่มันเสียใจเนี่ย ในความเสียใจเนี่ย มันก็ยังมีการแบบ การปลอบประโลมเล็กๆ ที่แบบเกิดจากความสนุกของเพื่อนสองคนที่เขาอยู่ด้วยกัน แล้วเขามีกิจกรรม มีเรื่องราวในชีวิตต่างๆ ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า แจจุนในเรื่องเนี่ย เป็นเด็กผู้ชายอายุแค่ 16 เนาะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังเจอหรืออยู่ในโลกนี้มาได้ไม่เยอะ เท่าคนอื่นๆ แต่ว่าในความที่เป็นเขาอะเรารู้สึกได้ว่าตัวละครของแจจุนอะค่อนข้างที่จะมีความเป็น introvert สูง เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นตัวละครของเขาอะมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาค่อนข้างมีวิธีคิดที่ซับซ้อน ซึ่งเราจะเจอได้จากตอนที่เขาเขียนไดอารี่ แล้วก็ผ่านการเล่าเรื่องของยูมีทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวละครทั้งสองตัวเขามีความน่ารักนะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็ทำให้เราเศร้าใจไปได้ และหัวเราะไปได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเรื่องนะคะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าใครหลงรักนิยายที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักจริงๆ แล้วก็มีความอบอุ่นสบายๆอยู่ในเล่มเนี่ย แนะนำว่าให้ลองอ่านดูนะคะ ซึ่งจะบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบน่ารักมาก แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้น แล้วก็จะบอกว่ามันจะมีอยู่ประโยคนึงที่ค่อนข้างจะกระแทกใจเรามากก็คือ วันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ไหม แล้วพรุ่งนี้เธอจะยังมีชีวิตอยู่ไหม คือมันทำให้เรารู้สึกว่า มันทำให้เราตั้งคำถามอะกับการมีชีวิตของเรา แล้วก็คนที่เรารักหลายๆคนนะ เพราะฉะนั้น อยากให้ลองเอาไปอ่านกันดูนะคะ โอเค สปอยมาค่อนข้างเยอะมากเลยอะ <laughs> เอาเป็นว่าอยากให้ลองไปอ่านกันดูจริงๆ เพราะว่า เนื้อหาเล่มนี้หนัก แต่ ค่อนข้างมีความน่ารักนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าอ่านง่าย เพราะว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างบาง ใช้เวลาน่าถ้าใครเป็นนักอ่านจริงๆ ตัวอักษรสีน้ำเงินคิดว่าน่าจะใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 วันก็น่าจะเสร็จ แต่ถ้าใครไม่ใช่นักอ่าน อ่านเล่นๆเรื่อยๆก็ น่าจะไม่ถึงสัปดาห์นึงก็น่าจะอ่านจบนะคะ ซึ่ง จริงๆเนี่ย เล่มเนี้ยเป็นเล่มที่เราจะบอกว่าเราอ่านจบเร็วที่สุดตั้งแต่เคยอ่านนิยายมานะคะ ก็เลยหยิบมาเป็นเล่ม ก็เลยหยิบมารีวิวเป็นเล่มแรก แล้วก็อยากให้ทุกๆคนไปอ่าน แล้วก็ยังไม่อยากสปอยเนื้อหา แต่เดี๋ยวถ้ามีข้อความอะไรที่ประทับใจเราอาจจะเอามาอ่าน แล้วก็ขยายความให้เพื่อนๆฟังเนาะ อาจจะกลับไปอ่านซ้ำอีกรอบนึง ซึ่งก็จะบอกว่า ด้วยเนื้อหาที่ดีและ ข้อสรุปที่เราพูดมาทั้งหมดด้วยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพลาดไม่ได้นะคะเล่มนี้ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นนักเขียน จะบอกว่าเล่มนี้เป็นการบรรยายในแบบ มุมมองที่1นะคะ ซึ่งถ้านักเขียนคนไหนเนี่ยอยากรู้ว่าการบรรยายในลักษณะของมุมมองที่1เนี่ยเป็นยังไง แล้วเราสามารถบรรยายอะไรได้บ้าง แล้วเราจะบรรยายถึงอะไรหรือยังไงดี หรือมันต้องใช้ถ้อยคำยังไงให้มันสละสลวย แนะนำว่าให้อ่านเล่มนี้เป็นตัวอย่าง จะบอกว่าเล่มนี้เป็นการเขียน มุมมองที่1ที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างประทับใจ แล้วก็ทำให้เรามองเห็นการเขียน ของการเขียนในรูปแบบมุมมองที่1ได้ค่อนข้างกว้างแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปซื้ออ่านกันดูนะคะ เพราะว่าตัวอักษรสีน้ำเงินเนี่ยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีครอบครองและสนใจที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักอ่านหรือนักเขียน ก็ยังไงก็ฝากคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อสนับสนุนตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ เข้าไปจับจองกันได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ PODCAST นี้เป็น PODCAST รีวิวหนังสือเล่มแรกที่อาจจะสั้นมากๆ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ติชมกันได้นะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันได้โดยการคลิกลิงก์ ผ่าน ช่อง Subscribe ด้านล่างเพื่อที่จะสั่งซื้อหนังสือนะคะ ก็ตัวอักษรสีน้ำเงิน ก็จบรีวิวเล่มนี้เท่านี้เนาะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้อีกนะคะ โอเค ตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่าความรู้คือเส้นขอบฟ้านะคะ แม้เราจะเห็นว่ามันสุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอบคุณค่ะ